เวลาในการเบิ่งการ์ตูน อันนี้รูปทิศตะพอ มุมุย
Same procedure as every year.
โน หนังกะคือคือกันทุกทุกปี เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อหนังคือหยัง มักหลายพุ่นพุ่นบักเล็กน้อยใหญ่ ไปนั่งเบิ่ง พ่อใหญ่นี่ก็กินอย่างเดียว ทุกปีนะคะ ปีใหม่จะเปิดหนังนี่ตลอดเลย
Very drunk.
อ๋อ เซ็นปุ๊บ <laughs> เอาอีกบ่ ถามเขาเสย <laughs> มีทำไม่อยาก
Ja, precis.
เดี๋ยวโอเคเอ้ย <laughs> โทรฝนทาริก เมาแล้วเด้หลายรอบแล้วเด้
Noi.
เยอะสนอด
Look, look, look där.
เฮ้ย โอ้บรอ <laughs> ฟูลนูฟูล <laughs> หันฟูลหันฟูลหันฟูล
Jättefull.
Same you โรลัน
Ja, okej.
โรลันเยอะสุดเลย
Jaså?
โย โอ้ย <laughs> Ta alla mat tillbaka. Kyckling, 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 ปุ๊บ โฟกฟลุกเทน vad är det?
Portvin.
อ๋อ
Ja.
Han får han han får
Jättefull.
nära slö <laughs> vill inte göra så. เมาแล้วกูก็ค้านตัว ฟลุกวีน อือฮะ <laughs> Fråga. Alla inte fråga. Får se. <laughs> Han får, han kan inte stanna som en.
Mm. Kolla nu.
<laughs> เอาเหียสั่งมัน เอ้ยโอ้ <laughs> ดูติ๊กหนูหบปาก มึงอีแปะ Titta på han โรลัน ยิ้มบ่มีหุบเลย สโกน
Skål.
เมืองหนังแล้วบ่พากันกินเด้นี่สโกน อืมอืมอืม <laughs> กินน้ำแล้วแจกกัน Katten.
Han mördar katten.
Katten. อ๋อ
Ja.
อ๋ออ๋อ มึงมึงสองไงน้องเด้อ Titta de.
Gå och sova.
De gillar. อ้ายกับน้องจ้องตาเบิ่งมักหลาย Good night. <laughs>
Go with the ladies sleeping.
Roligt, roligt.